เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ได้จัดอบรมการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐานในรุ่นที่ 2 ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ได้ร่วมมือกับเทศบาลนครสมุทรสาคร โรงพยาบาลสมุทรสาคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร มูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงคราม และโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และพื้นที่ใกล้เคียงที่มีความสนใจ เข้าร่วมอบรมจำนวน 100 คนค่ะสำหรับการอบรมการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานได้จัดขึ้น เพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ในเรื่องของการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน การโทรแจ้งขอความช่วยเหลือ เจ็บป่วย อุบัติเหตุฉุกเฉิน ทางหมายเลข 1669 เพื่อถ่ายทอดความรู้การปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน การทำ CPR แบบคุณภาพสูงให้กับประชาชนทั่วไป เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างถูกต้องค่ะนายสัญญาตั้งสายันผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉิน มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครหรือพี่โก้ได้เปิดเผยว่า การช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นด้วยการทำ CPR นั้น เป็นเรื่องสำคัญ เป็นการช่วยชีวิตคนก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงเพื่อมารับช่วงต่อ ถ้าคนเราไม่มีความรู้เรื่องการทำ CPR และการใช้เครื่อง AED หรือการแก้ไขสิ่งอุดกลั้นทางเดินหายใจเพื่อช่วยเหลือคน โอกาสที่คนนั้นจะเสียชีวิตมีสูง ซึ่งเป็นความรู้ที่ทุกคนต้องรู้ ช่วยเหลือกันเองภายในครอบครัวก่อนเบื้องต้น หากเราสามารถทำ CPR ภายใน 4 นาที หรือเรียกว่า 4 นาทีทอง หากประเมินถูกว่าคนนี้หมดสติหัวใจหยุดเต้น ไม่ได้เกิดจากการเป็นลม เราสามารถช่วยชีวิตบุคคลนั้นได้ทันที และมีโอกาสรอดชีวิตถึง 90% ค่ะ
อ๋อมันคือการอบรมการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นกันเองนะครับในครอบครัวนะครับ ประชาชนทั่วไปต้องรู้เพราะมันสำคัญมากเพราะเราระหว่างที่เราแจ้งเหตุ 169 เราเกิดเหตุแล้วเราแจ้งเหตุ 169 เนี่ยเราสามารถช่วยเหลือชีวิตเขาก่อน ระหว่างรถพยาบาลจะมาถึงนะครับซึ่งมันใช้เวลานานกว่ารถพยาบาลจะมาถึง ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการทำ CPR เรื่องการใช้เครื่อง AED หรือว่าเรื่องการแก้ไขสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตมันสูงครับ แต่ทุกคนมันเป็นความรู้ที่ทุกคนต้องรู้ช่วยกันเองในครอบครัวก่อนนะครับ คนที่อยู่ในใกล้ตัวเราเนี่ยยิ่งต้องรู้ เพราะว่าเกิดฉุกเฉินเหตุภาวะฉุกเฉินขึ้นมาเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือกันเองได้ก่อนระหว่างรอรถพยาบาลมารับช่วงต่อครับ เขาเรียกว่า 4 นาทีทองครับ คือเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำ CPR ภายใน 4 นาที หรือว่ายิ่งเป็นถ้านับเป็นวินาที 10 วินาทีแรก 20 วินาทีแรกที่เราเจอ เราสามารถทำ CPR ได้ประเมินถูกว่าคนนี้หมดสติไม่ได้เป็นลมนะหมดสติหัวใจหยุดเต้นเราสามารถช่วยเขาได้เลยโอกาสรอดชีวิตเนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
พี่โก้บอกว่าศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉินมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร อยากเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่การปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพขั้นพื้นฐานให้กับคนในจังหวัดได้มากที่สุด เพราะจังหวัดสมุทรสาครเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้รับการเผยแพร่มากนัก อยากให้คนในสมุทรสาครทำ CPR กันเป็นเยอะๆ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชีวิตคนให้มีโอกาสได้รอดชีวิต หากเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าและไม่คาดคิด ซึ่งพี่โก้ก็อยากจัดอบรมรุ่นต่อๆไป เพราะคนสมุทรสาครที่มีความรู้เรื่องการทำ CPR คุณภาพสูง ยังมีไม่ถึง 1% ความตั้งใจของพี่โก้ก็คืออยากให้เปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตของคนในจังหวัดสมุทรสาครสูงขึ้นด้วย
คือมูลที่ได้รับการ อนุมัติให้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉินนะครับก็ส่งบุคลากรอย่างพวกผมนะครับทีมครูไปเรียน การเป็นครูผู้สอนหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมาครับเราก็เลยมาเผยแพร่ความรู้เพราะว่าในจังหวัดสมุทรสาครเรา เรื่องพวกนี้ยังไม่ได้รับการ ดำเนินการอย่างแพร่หลายนะคือมูลที่ก็พร้อมผลักดันเต็มที่ครับอยากให้มีหลายๆรุ่นครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในจังหวัดเราถ้าเทียบแล้วมันยังไม่ถึง 1% เลยนะครับที่คนที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำ CPR แบบคุณภาพสูงที่ระบบใหม่ๆการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยมันเขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดต การช่วยเหลือนะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆคือเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตนะครับจังหวัดเรายังไม่มีการเรียนการสอนที่มันแพร่หลายและอุปกรณ์ในการเรียนการสอนก็ยังมีไม่เยอะแต่ในที่มูลที่มีพร้อมครับก็คือว่าเราอยากให้เปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตของคนในจังหวัดเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยการให้ความรู้กับประชาชนให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ มันสำคัญมากๆครับคือมันเกี่ยวกับการเสียชีวิตการช่วยเหลือฉุกเฉินคำว่าฉุกเฉินก็คือภาวะที่มันคุกคามต่อชีวิตถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขาอาจจะตายต่อหน้าเรานะครับอาจจะตายต่อหน้าเราถ้าเรารอรถ จาก 1669 อย่างเดียวเนี่ยด้วย สภาพถนนด้วยสภาพการจราจรทุกวันนี้ครับกว่าจะถึงที่เกิดเหตุกว่าจะถึงบ้านครับที่ผู้ป่วยอยู่นะครับโอกาสการเสียชีวิตเนี่ยสูงนะครับเพราะว่าการ ทำ CPR เนี่ยสำคัญคนที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการกดหน้าอกด้วยการทำ CPR คุณภาพสูงเนี่ย หัวใจมันก็จะหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการเต้นสมองก็เริ่มตายไปนะครับทุกๆ1นาทีเนี่ยโอกาสการรอดชีวิตลดลง 10% นะครับ 10% เลยนะครับ
สำหรับการอบรมปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ได้มีทั้งการอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยให้ผู้เข้ารับอบรมได้ลงมือปฏิบัติการทำ CPR กับหุ่น ตั้งแต่การประเมินสถานการณ์ การตรวจสอบสภาพร่างกาย การแจ้งขอความช่วยเหลือ 1669 และการลงมือปั๊มหัวใจให้ได้จังหวะน้ำหนักถูกต้อง ซึ่งการทำ CPR นั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรจะทำเป็น สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ เพราะจะสามารถช่วยเหลือชีวิตคนในครอบครัว คนใกล้ตัวและคนอื่นๆได้ ที่สำคัญผู้เข้ารับการอบรมที่ได้รับความรู้ไปแล้วนั้น ควรนำไปถ่ายทอดต่อยังคนในครอบครัว เพื่อให้พวกเขาช่วยชีวิตเราได้เช่นกันค่ะ
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย